สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้มาเซอร์ไพรส์น้องนะครับเป็นทีมงานของนิคมออนทัวร์นะครับ มา เป็นมหาบัณฑิตที่ ม.รามคำแหงอำนาจเจริญนะครับ นี่เป็นบรรยากาศวันซ้อมนะครับวันที่สิบ กุมภาพันธ์สองห้าหกหกนะครับ ยังไม่ได้เจอนะครับหนุ่มกำลัง ถ่ายรูปกันอยู่นะครับไม่ไม่ไม่บอกให้รู้นะครับมารู้เองให้มารู้ที่นี่นะครับเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ คุณตาคุณยายพ่อแม่นะครับของบัณฑิต พ่อแม่ของมหาบัณฑิตนะครับเนี่ยมานั่งรอนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับ หลานๆมาถึงศรีสะเกษกี่เอ้ยมาจากศรีสะเกษกี่โมงนี่
สองสองชั่วโมง
สองชั่วโมงมาถึงอำนาจอืมครั้งแรกที่เคยมา
ครั้งแรก
ครั้งแรกหมดทุก
ครั้งแรกเลย
ทุกอย่างอืม
เราออกมาแปดโมงกว่าเนาะ
อืมอืมอืม
ถึงสิบโมงกว่า
อืม เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ อืม
ถ่ายรูปกับเพื่อน
เออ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 
นี่ผู้ใดล่ะนี่ เพิ่นแนมอยู่เพิ่นแนมมาจะไกลได้มาไผเพิ่นแนมให้แต่แนมเพิ่นใดเพิ่นสิเพิ่นสิจื้อได้บ่
อืม อืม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 มันมาเจอแล้วครับเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เออแม่นอยู่
อ้าวอันนี้อันนี้มอบให้อ่ะเออ
ยินดีด้วยนะคะ
อืม
มหาบัณฑิต
น้องนี่นะครับที่บันทึกคลิปเส้นทางแถวยโสธรนะครับ ที่มาฝากท่านผู้ชมนิคมออนทัวร์นะครับนี่แหละครับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆก็มาแสดงความยินดีนะครับพี่ๆนะครับ เป็นบัณฑิตมหาบัณฑิตเรียกว่ามหาทั้งภาย ทั้งทั้งทางโลกแล้วก็ทางสายธรรมะด้วยนะครับเป็นน้องรุ่นน้องที่เข้าที่เข้าวัดด้วยนะครับเราถือว่าเป็นกัลยาติธรรมด้วยวันนี้มาแล้วก็เป็น น้องนุ่งนะครับเป็นทีมงานของนิคมออนทัวร์ด้วยหลายๆความสำคัญนะครับที่มาในวันนี้นะครับนี่คุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็คุณพี่คุณครับคุณพี่หวานเฟื่องฟ้านะครับคุณอัญชาลีนะครับ อันนี้ก็จบมาแล้วหลายหลายปีแล้วนี่ อืม
เป็นรุ่นพี่ค่ะเป็นรุ่น
เจ้าหน้าที่อบตตำบลโพวงนะครับส่วนท่านนั้นก็เป็น อะไรนะเขาเรียกคลังจังหวัดยโสธรเนาะที่ทำงานนะครับก็ทำงานกันหมดแล้วนะครับแต่ว่าก็ เรียนเพิ่มนะครับถือว่าเป็นมาร่วมความ มาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปจะไปถ่ายรูปกันนะครับ บรรยากาศนะครับที่ม.รามคำแหง จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นี่คุณแม่โอ้ กำลังเซตกัน
ขอบคุณมากเลยค่ะดีใจที่มา
เอออบอุ่นเออ อืม
ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เออพาดพาดทางเดียวกันเหรอ อืม อ่ามีคอสตูมเฟื่องฟ้ามาด้วยนะครับวันนี้ อืม โอเค สำเร็จสำเร็จนะครับ เรียน อืมเหนื่อยเหนื่อยตายบอกทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับ
กว่าจะได้กว่าจะได้จบ
ปอโทปอโท
อ่าโอเค
นี่ญาติพี่น้อง เออเลิกงานก็ขับรถจากยโสธรมาเรียนที่อำนาจเจริญนะครับ
ค่ะตอนเย็นวัน
ตอนเย็นวันศุกร์โอ้ไม่ไม่ยากไม่ยากดู
วันเสาร์ได้
ดูหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนนะครับ
มันบังไปแล้ว
อ่า
ตอนมาเรียนนี่ทรหดมาก
ครับ
โอ้ยยังเอาออกหน่อยดิพอเห็น
ตอน
เจอเจอพา
เอาออก
พายุโพดุล
เออ
พายุโพดุล แล้วก็น้ำท่วม
อืม
เจอยุคโควิด แล้วก็สอนออนไลน์
จะต่ออีกไหมจะต่ออีกไหมจบจบอ๋อ <laughs> ยังไม่ต่อเนาะอ๋อ
อ่า
ครับ อ่าป้าป้าถ่ายรูปกันนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับที่ มรามคำแหงอำนาจเจริญนะครับเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆนะครับ แล้วก็น้องๆนะครับ ครบครบนะครับวันซ้อมนะครับวันนี้โอ้นี่เพื่อนทุ่มทุนสร้างนะครับนี่เพื่อนเพื่อน love นี่เรียนมาตั้งแต่ปวชนะครับนี่รู้จักกันปวชนะครับ
อืม
แต่คนนี้เกเรสุดนะครับนี่ เขาเขาอีก <laughs> อืม นี่เพื่อน love ตั้งแต่อ่า ตั้งแต่
ถ่ายถ่ายกับเพื่อนก่อนคู่หนึ่ง
เออตั้งแต่ตั้งนี่เขาตั้งแต่ปวช ปวชมานะครับ
อืม
เออก็ยังเหนียวแน่นเหนียวแน่นรู้จักกันมาหลายปี เอาสองคนเนาะ
อืมสองคนให้ เพื่อนก่อนเพื่อนเลิฟ
ให้เพื่อนก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวก็จะไม่ได้ดอกไม้เขาแต่มันจะ background มันจะมีอันนี้เพื่อนหน่อยเด้อไม่เป็นไร หนึ่งเพื่อนอยู่ข้างหลังหนึ่งสอง เดี๋ยวพี่หามุมให้ก่อนเด้อ ไว้ว่าหนึ่งน้องก้าวก็ยิ้มด้วยนะหนึ่งสอง
หันหากล้องไหนลูกหันกล้องไหนครับ
เดี๋ยวนะ หนึ่งสองโอ้ยภาพนี้สวยมากต้องอัดไปขยายในติดในบ้านนะหนึ่งสอง โอ้เผื่อไว้เยอะเลย
ชาร์จเครื่องไว้รอเลยมันร้อน
ดีแล้ว แต่พอจะตุยแล้วรอแล้วเราตัดผมไม้ฐานสาวเรารับปริญญาโท โอ้สวยงามมาก
เออ
นี่ โอ้ตัวนี้งามเนี่ย
มันจะยืมชุดเพื่อน
ปลาหวานปลาหวานปลาหวาน
มันจะยืมยืมชุดเพื่อนใส่ถ่ายได้ไหมเนี่ย
ปลาหวานออก ไม่เห็นเห็นเห็นปลาหวานไงถ้าอยู่อยู่หลังคุณได้อยู่
ตัวเองไม่มีโอกาสได้ถ่าย ทีนี้ว่าจะยืมชุดเพื่อนถ่ายหน่อยตัวเองไม่มีโอกาสได้ใส่
สวมได้เลยใช่ไหม
ได้ ไม่ได้เขาต้องให้พ่อกับเขาใส่ หนึ่งสอง
ต้อง
เดี๋ยวเด้อ
โอ้ไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอด้วยขอด้วยถ่ายกล้องตัวเองหน่อย
เออ เรียบร้อยครับเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวถ่ายก่อนไปป้าป้าทั้งหลาย อีกอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองโอเคสวยงาม เรียนกี่ปีจบครับ
สองปี
สองปีเป๊ะๆเลย
ใช่
สาขาอะไรครับเนี่ย
สาขาบริหารธุรกิจค่ะ
โอ้บริหารธุรกิจอืมแล้วจะฝากบอกน้องๆที่กำลังทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเป็นแรงบันดาลใจว่า พี่ยังสำเร็จเลยอะ ฝากฝากน้องๆหน่อยครับ
ก็เอ่อถ้ามาเรียนนะคะอาจารย์ก็มาสอนจากกรุงเทพนะคะมาสอนสดเลยค่ะก็ได้ความรู้ได้ข้อคิดนะคะการเอาไปใช้ในการทำงานนะคะเยอะแยะเลยค่ะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆอีกอย่างหนึ่งก็คือจะได้อ่ารู้จักกับเครือข่ายนะคะอ่าพี่น้องที่ทำงานทั้งเอกชนแล้วก็ราชการ
โอ้ในสายงานเนาะ
เยอะเลย
เหมือนเราวัยทำงานแล้วเรามาเรียน
ใช่ค่ะก็มีการช่วยเหลือกันใช่ค่ะรุ่นนี้ก็จะแบบมีหลากหลายรูปแบบค่ะมาแรกๆก็คือเจอพายุโพดุลเนาะฝนก็ตกน้ำท่วมต้องขับรถอ้อมไปทางม่วงสามสิบจากอำนาจไปทางอุบลนะคะเพื่อที่จะมาเส้นนี้มาเส้นป่าติ้วไม่ได้
มันก็ได้มีสังคมเพิ่มขึ้น โอ้ดีดีดี อืม ก็ ก็ดีใจเนาะสำเร็จเห็นพ่อพ่อแม่ก็ยิ้มหน้าบานเลย
ใช่ ใช่ใช่
ดีใจลูกสาวสำเร็จ
แล้วก็มาเจอยุคโควิดเรียนออนไลน์
อ่ะ โอ้
ด้วยช่วงหนึ่งค่ะ
โอ้นี่คืออุปสรรคในการเรียนของเรา
ใช่ค่ะใช่
จะจนมาเป็นมหาบัณฑิตทุกวันนี้
ใช่ค่ะ
โอเคนั่นคือภาพเบื้องหลังนะครับดีกว่าเพื่อนๆมาแสดงความใจแล้วก็พี่ๆโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ เราก็จะกลับนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับ ทีมงานของนิคมออนทัวร์นี่นะครับคลิปยโสธร ถนนนะครับก็ น้องนิพาพรนะครับคนนี้แหละครับที่ถ่ายคลิปมาให้กับท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ถือว่าเป็นการ อะไรนะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเพราะว่าผมก็อยู่ในโซนศรีสะเกษน้องเขาก็อยู่ในโซนยโสธรก็ได้แบ่งปันประสบการณ์ในการทำคลิปด้วยนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อท่านผู้ชมนะครับที่ผมได้น้องเขาก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวมาฝากท่านผู้ชมนะครับหลายคลิปนะครับที่อยู่ในช่องนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายครับกับศรีสะเกษแล้วครับผมสวัสดีครับ
ดีค่ะ
เราดีใจแล้วนะ อารมณ์เราดีใจแล้วดีใจ
อืมประ ประธานในพิธีกล่าวขอบคุณนะครับกินข้าวร่วมกันซึ้งใจขอบคุณญาติๆที่มาร่วมงานในวันนี้ โอ้ ดีใจนำเด้อครับดีใจนำเด้อได้เป็นพ่อมหาบัณฑิตครับ อืม
จริงจริง